สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ งวดวันที่ 7 ธันวาคมนะคะ ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขหวยลาวนะคะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูใครที่อยากดูสถิตินะคะ ของงวดวันที่ 3 นะ วันนี้มาลงสั้นๆเนาะสรุปแล้วไปเลย ผลที่ออกนะคะของวันที่ 3 ได้แก่เลข 7 8 2 3 นะคะ ในรอบนี้ถ้าไม่นับตัวเลขกันนะ เข้าตัวเดียวก็คือเลข 2 ชุดนี้นะคะ เพราะเลขกันเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเยอะเราก็เลยไม่ได้จับเข้าไปคู่ให้ แต่ถึงแม้ว่าตัวเลขกันที่เราจับเข้าไปให้นะคะ มันจะจับเข้าไปรวมอยู่ในชุดนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ถูกเพราะว่าในรอบที่แล้ว 7 8 2 3 เนี่ย เลข 2 กับเลข 8 อ่ะ มันอยู่ชิดกันแต่ว่าเป็นเลขหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็เลยไม่เข้าถึงจะจับ 8 ให้นะคะ อ่ะ 7 8 2 3 ได้ตามนี้ ได้แค่ตรงนี้นะคะ ตัวเดียวต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับในรอบนี้แนวทางเราก็ยังคงเป็นแนวทางเดิมนะคะ ก็คือ ตัวเลขที่มาจากเลขเด่นนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะตัดเอาเฉพาะสูตรที่มีแนวโน้มมามากกว่า 4 งวดขึ้นไปนะคะ ลองดูอันนี้แนวทางที่สูตรที่เดินดีๆเลยนะคะ คัดมาประมาณจากปกติเราจะนับตั้งแต่ 4 งวดขึ้นไป จนถึงสูงสุดกี่งวดก็ว่าไปแล้วแต่แต่ละงวดนะคะ แต่ในรอบนี้ก็จะคัดที่มันมากกว่า 4 ก็คือ 5 6 7 8 ขึ้นไปเลยนะคะ ได้สถิติที่ออกมาตามนี้เดี๋ยวลงให้เลยนะคะ ลองเปลี่ยนดูเพราะว่ารู้สึกสูตรหลุด 2-3 งวดนะคะ ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ยเข้าแค่ตัวเดียวมา 2-3 งวดละ ก็เสียดายตัวเลขนะคะ สูตรดีๆหลุดหมดเลยอ่ะตัวเลขของงวดวันที่ 7 นะคะ เริ่มที่เลขเราลงให้แล้วนะเลข 1 เนี่ยใครที่ดูเลขวิ่งอยู่นะคะ ชุดนี้สูตรตัวนี้ 1 สูตรที่ลงให้ ดึงมาเฉพาะบางสูตรเท่านั้นนะคะ 1 สูตรมี 7 งวดย้อนหลังนะ ใครที่ชอบสูตรนี้ ต่อไปเป็นเลข 9 เลข 4 นะคะ เลข 8 แล้วก็เลข 6 ตัวเลขกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นเลขที่มาได้สูตรค่อนข้างเดินดีนะคะ มี 4 งวดขึ้นไปทุกสูตรเลย ทุกตัวเลยนะคะ ก็เลยคัดมา ทีนี้ 2 ตัวเรายังคงเป็นแนวทางเดิมอยู่นะคะ ก็คือจับครบ นั่นก็หมายความว่าตัวเลขจะมาที่ 10 ชุดนะคะ แต่ทีนี้ทุกครั้งเทคนิคเราก็จะบอกว่าถ้าตัวเลขมันดูเยอะนะคะ ให้ใช้ตัดเอา ก็คือตัวเลขที่เป็นเลขในวงกลมสีขาวซึ่งเราคาดว่าเป็นเลขเด่นที่สุดที่เราหาได้แล้วก็ตัวเลขรองนะคะเต็มที่เลยอันดับเนี่ยก็คือมาแค่เหลืองกับฟ้านะคะ1 2 3ตัวตัวเลขที่มี3ตัวนี้ประกอบก็จะตัดได้หลายตัวเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังดูเยอะไปนะคะก็ให้ตัดแค่2ตำแหน่งนี้เอาตัวเลขที่มี9กับ1ร่วมมันก็อยู่ประมาณจาก10ชุดก็จะเหลือประมาณ6ชุดนะคะมันก็จะน้อยลงไปอีก3ตัวนะคะเป็น419รอบนี้ไปไวนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูเอาตัวเลขไปเลยนะคะ4ตัวนะคะเราเข้าใจ4ตัวเรา มันตัวเลขมันเยอะ แล้วมันได้แค่ชุดเดียวนะคะแล้วก็เปลืองด้วยนะคะเราก็จะพยายามคัดให้เหลือแค่3ชุดพอ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของแนวทางตัวเลขกันนะคะ จากที่ลง ถ้าใครที่จะเอาเลข1นะมันก็จะได้4ชุดก็คือ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่จะพ่วง9เข้าไปด้วยมันก็จะมี1 2 3 1 2 3 4 5 6 7จะได้เป็น7ชุดนะคะชุดที่มันมี1และ9นะก็จะได้ตามนี้แต่ถ้าเกิดจะยึดแค่1ตัวเดียวนะคะก็จะได้เป็น8 1 6 1 1 9แล้วก็14นะคะกลับด้วยนะ ส่วนชุด3ตัวนะคะจับที่914แบบนี้นะคะตัวตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็น419ก็ได้นะคะเพราะว่า1เนี่ยรู้สึกจะมาได้1,110นะคะก็ลองขยับตำแหน่งดู ตัวต่อไปนะคะถ้าสมมติคุณไม่เอา1เนี่ยก็จะเป็น9 4 6 9 8 6นะคะก็9 8 4 9 8 4แบบนี้จริงๆชุด5ตัวที่บอกทุกครั้งนะคะจับเพิ่มได้อีกนะถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบนะคะก็จะเป็นชุดเดียวที่แนะนำก็คือ914ซึ่งตัวนี้รู้สึกจะมีแสดงวิธีการคิดไว้ให้ด้วยนะคะแต่ตำแหน่งอาจจะสลับกันบางครั้งนะ ตัวรองก็ลองไปจับดูนะคะ ส่วนชุด4ตัวเนี่ย ยากจังเลยเพราะว่าถ้าจะเอาชุดที่มันมี914ตรงเลยก็คือจะเป็น6419นะคะส่วนชุดอื่นๆอย่างปิดเลข1เนี่ยก็จะเป็น9846ก็จะเป็นชุดนี้9684นะชุดที่2ที่แนะนำกับชุดแรกนะคะ ถ้าแนวทางนี้ในรอบนี้ยังไม่เข้าอีกนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนแล้วแหละอาจจะขอพักสักนิดนึงนะคะดูทบทวนสูตรใหม่นะก็ลองดูอีกสักหนึ่งงวดหนึ่งนะคะว่าจากตัวเลข5ตัวจะเข้าไหมแต่ถ้าเกิดจากแนวทางที่ เลขที่มาสูตรเดินดีๆแล้วจับแล้วยังไม่โดนอีกเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอาสูตรที่มาน้อยมาจับแทนนะคะก็ลองกลับฝั่งดูนะเผื่อจะได้ผลดูนะคะสำหรับแนวทางของวันที่7ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ